สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Pick a Deck นะคะ เราจะมาพบกันในหัวข้อคำทำนาย สิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวเอง แต่เขาไม่กล้าบอกคุณคือเรื่องใดนะคะ มีไพ่เลือกทั้งหมด3กองนะคะ ไพ่กองที่1 ไพ่กองที่2 และไพ่กองที่3ค่ะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวเอง แต่เขาไม่กล้าบอกคุณคือเรื่องใดนะ ลองเลือกจากหน้าไพ่ที่คุณชอบนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายจากไพ่ที่คุณเลือกกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวเอง แต่เขาไม่กล้าบอกคุณคือเรื่องใด สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวเอง แต่เขาไม่กล้าบอกคุณคือเรื่องใด เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ได้ไพ่5ไม้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความรุ่มๆดอนๆหรือมีการเรื่องมีความขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆนะ แต่ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่มีความเขาเริ่มมีความสับสนในความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้นะ รู้สึกว่ามันมักจะมีปัญหามีอะไรหลายๆอย่างที่มันรู้สึกว่า มันไม่ค่อยลงรอยกันนะ หรืออาจจะไม่ค่อยได้ ดังที่คุณคิดเอาไว้นะ ได้ไพ่8ถ้วยนะคะ หลายครั้งที่ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการนิ่งหายกันไปเงียบหายกันไปหันหลังให้กันไปนะ แต่สุดท้ายก็จะวนกลับมาหากันนะคะ เขาเรียกว่าห่างหายกันไปไม่นานสุดท้ายก็จะกลับมาหากัน บางคู่ก็กลับมาแล้วก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานกัน คือถ้าคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย ถ้ามีการเลิกลากันมีปัญหากันนะคะ แล้วห่างกันไปนะ สุดท้ายก็จะกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะ เพราะคุณกับเขามันมีความสัมพันธ์ที่ แน่นแฟ้น เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากกันไปได้ นะ อันนี้สำหรับคนกรณีคนที่เป็นครอบครัวกัน สำหรับคนที่คบหากันอยู่นะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาก็อาจจะมีจุดในเรื่องของการห่างกัน นะคะ ห่างกันแล้วก็กลับมาคบหากันใหม่ กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กันใหม่นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปยังไงก็ยังมีการคิดถึงกันอยู่ นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วตัวเขานะเขาเป็นคนยังไง ได้ไพ่สามเหรียญ คนคนนี้เป็นคนขยันนะ เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่เก่ง ได้ไพ่สองดาบ เขาเป็นคนที่มีอะไรให้ต้องคิดต้องจัดการเยอะ นะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะเขามีความคิดอยู่ในหัวเขาเยอะแยะไปหมดหรือเขาเรียกว่าตัวเขาเองนะเขามีปัญหาในชีวิตส่วนตัวของเขาด้วยนะที่เขาต้องคิดต้องแก้ไขนะคะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา ชอบคุณเขารักคุณ นะคุณเป็นเดอะสตาร์ของเขาคือคุณคือความหวังคุณคือกำลังใจคุณคือพลัง ในการขับเคลื่อนชีวิตเขานะ แล้วก็ได้ไพ่ควีนเหรียญด้วย เขารู้สึกว่าคุณมีค่ามีความหมายสำหรับเขามากได้ไพ่สี่ไม้เท้าเขาอยากจะให้คุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแบบนี้ไปนานๆนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า <coughs> แล้วตัวคุณเองในความสัมพันธ์นี้คุณเป็นเช่นไรบ้าง ได้ไพ่สี่ดาบ คุณเป็นคนที่เวลาโกรธเวลาน้อยใจเวลาไม่พอใจอะไรเนี่ยคุณจะนิ่งนะคุณจะไม่พูดคุณจะเก็บอาการซึ่งเขาจะไม่รู้ ได้ไพ่สเตน ความสัมพันธ์เนี่ยจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ยอมนะเขาเรียกฝ่ายหนึ่งยอมน่ะไม่อยากมีปัญหายอมเพราะว่ารักนะคะ High Priestess คุณต้องระวังในเรื่องอารมณ์ตัวเองนะความคิดมากของคุณความน้อยอกน้อยใจของคุณการเอาแต่ใจของคุณนะบางทีคุณก็อาจจะแบบหุนหันพลันแล่นตัดสินใจเร็วหรือในเรื่องของคำพูดนะคะบางทีก็เรียกว่าเวลาโกรธเวลาโมโหคุณจะแสดงออกทันทีเลยบางครั้งอาจจะขาดเหตุผลด้วยนะเพราะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของความหึงความหวงความหวาดระแวง ในความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องระวังความคิดตัวเองคำพูดตัวเองการแสดงออกของตัวเอง นะ เรียกว่าหมดเวลาจะนิ่งหมดเวลาจะเก็บอาการก็คือเก็บอาการไปเลยนะนิ่งไม่พูดไม่อะไรเลยแต่หมดเวลาจะพูดออกมาก็คือทีเดียวแรงไปเลยนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาอยากให้คุณปรับปรุงอะไรในตัวเองนะสิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงแต่เขาไม่กล้าบอกคุณคือเรื่องใด ไพ่สิบไม้ความคิดมาก ความคิดมากของคุณนะเขาไม่อยากให้คุณคิดมาก ได้ไพ่หกเหรียญ นะไพ่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ คุณคิดมากคิดมากก็เรียกว่าใช้ความคิดค่อนข้างเยอะเครียดเกินไปกดดันตัวเองเกินไปนะสิ่งที่เขานะคะอยากให้คุณปรับปรุงตัวเองนะก็คือในเรื่องของความคิดมากของคุณนะคะ เนี่ย คิดเยอะเลยแล้วส่วนใหญ่คุณจะคิดไปเองด้วยนะคิดไปเองเครียดไปเองกังวลไปเองแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเองเขาเรียกว่า บางทีอาจจะนอนไม่หลับนะ นอนไม่หลับเป็นเพราะคิดเยอะคิดมากแล้วคิดอยู่ตลอดเวลาคิดมากอยู่ตลอดเวลาหรือคุณอาจจะมีความหวาดระแวงในตัวเขาอยู่ตลอดเวลาด้วยก็เป็นไปได้นะอาจจะด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ นะมันจึงทำให้คุณมีความหวาดระแวงมีความไม่ไว้วางใจเขาเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้คุณก็เรียกว่า มีความไม่เชื่อใจกัน นะทั้งๆที่เขาไม่ได้มีอะไรนะแต่คุณคิดมากไปเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวคุณเองโดยที่เขาไม่กล้าบอกคุณก็คือเขาอยากจะบอกคุณว่าอย่าคิดมากได้ไหมอย่าไประแวงเขาได้ไหมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีใครนะเขาก็มีแค่คุณคนเดียวในความสัมพันธ์นี้นะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงและจริงใจกับคุณด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะว่าอย่าคิดมากนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าบทสรุปความสัมพันธ์คุณกับเขานะ ได้ไพ่7ไม้ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เวลามีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจกันเนี่ยเขาพยายามที่จะเคลียร์ทันทีเลยนะเขาจะไม่ปล่อยข้ามวันนะ แล้วก็ได้ไพ่6ดาบ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะมีปัญหากันอยู่เรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยมือจากกันไปไหนนะคะ ยังคงมีความรักความผูกพันมีความมั่นคง ต่อกันและกันอยู่นะถึงแม้ความสัมพันธ์นี้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามทีนะเขาก็ไม่เคยปล่อยมือนะ ไม่เคยปล่อยมือไปจากความสัมพันธ์นี้เลยนะเพราะฉะนั้นความเครียดของคุณความหวาดระแวงของคุณความคิดมากของคุณเนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์นะทำให้เขารู้สึกเหนื่อยว่าอีกแล้วเหรอคิดมากอีกแล้วเหรอมีปัญหาอีกแล้วเหรอ ห่วงเขาหึงเขาระแวงเขาอีกแล้วเหรอทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้มีอะไร โอเคในอดีตเขาอาจจะเคยมีคนของเขาอยู่นะเคยมีคนของเขาอยู่แต่เขาก็ได้จบกันไปแล้วนะแต่คุณยังเอามาเป็นประเด็นยังเอามาเป็นเขาเรียกว่า ทำให้ตัวเองคิดมากอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคือเขา move on จากคนเก่าของเขาแล้วคุณก็ต้อง move on จากความคิดตรงนี้ของคุณด้วยเช่นกันอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวคุณนะโดยที่เขาไม่กล้าบอกนะคะ ถ้าตรงกับคุณก็คอมเมนต์ได้นะคะขอให้คุณได้มีคนรักที่ดีมีความรักที่ดีนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวแต่เขาไม่กล้าบอกคือเรื่องใดนะ สิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัว แต่เขาไม่กล้าบอกคือเรื่องใดสำหรับชาวกองที่2 ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นเช่นไรบ้างนะ ได้ไพ่10ไม้ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะที่แบกความทุกข์แบกความเครียดแบกความกังวลใจ หรืออาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะที่มีการทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนัก จนรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับการทุ่มเท ได้ไพ่8ไม้ ในขณะที่คนหนึ่งเขาอาจจะเขาเรียกว่าไปทุ่มเทในเรื่องของการงานนะไปไฟเกี่ยวเรื่องงาน หรือในเรื่องงานของเขาก็อาจจะต้องเดินทางบ่อยทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของการได้มาพบเจอกันไม่ทำให้ไม่มีเวลาในเรื่องของ อาจจะไม่มีเวลาในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะเพราะว่าเขาจะทุ่มเทไปในเรื่องของงานเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้คุณนะคะหลายครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณ หงุดหงิดคุณน้อยใจคุณโมโหหรือเขาเรียกว่าใช้คำพูดแบบประชดประชันเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่ Justice จริงๆความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเขาก็มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะ ค่อนข้างมีความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่เขามีให้กับคุณนะ เขาเป็นคนที่ชัดเจนเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะเพียงแค่ว่าในเรื่องของภาระความรับผิดชอบเรื่องงานของคนคนนี้เขาเรียกว่าภาระความรับผิดชอบเขาค่อนข้างเยอะงานค่อนข้างเยอะงานค่อนข้างเหนื่อยและงานค่อนข้างหนักด้วยเขาแบกภาระอะไรไว้เยอะแยะมากมายนะโดยที่คุณเองคุณอาจจะรู้ในบางเรื่องหรืออาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดของเขาก็ได้ นะคะมันจึงทำให้หลายครั้งที่คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ดังใจ ในความสัมพันธ์นี้นะและอย่างที่บอกว่าบางทีคุณอาจจะใช้คำพูดที่ ไปบั่นทอนความรู้สึกเขาได้ด้วยนะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังนิดนึง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วตัวเขาเป็นยังไงบ้างในความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่ เขามีแต่ความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณนะ เขามีความไพ่สวยจังเขามีแต่ความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณตลอดเวลานะ ถ้าในเรื่องของการพูดการติดต่อการคือพูดง่ายๆว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขาเป็นคนที่ถ้าเขาพูดอะไรเนี่ยก็คือเป็นไปตามนั้นพูดแต่ความจริงเขาไม่เคยโกหกคุณเลยนะถ้าเขาติดงานเขาก็บอกว่าเขาติดงานถ้าเขายุ่งเขาก็บอกว่าเขายุ่งก็คือเขาก็ยุ่งจริงติดงานจริงตามที่เขาบอก ได้ไพ่อัศวินไม้ บอกว่าเรื่องงานเขาน่าจะเป็นคนที่ทำงานแล้วต้องเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะในความสัมพันธ์นี้หลายครั้งนะเขาก็รู้สึกอ่อนล้าอ่อนแรงนะ รู้สึกหมดกำลังใจเหมือนกันนะเวลาที่คุณใช้คำพูดที่บั่นทอนความรู้สึกเขาหรือเวลาที่คุณมีความไม่เข้าใจเขานะมันก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจด้วยเช่นกันนะ แล้วตัวเขาเองน่ะเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่เคยมีบาดแผลความรักในอดีตมาก่อนด้วย แล้วบางทีมาเจอคำพูดของคุณการแสดงออกของคุณเนี่ยบอกเลยว่าบั่นทอนความรู้สึกเขาเพียงแค่ว่าเขาไม่ได้แสดงออกมาให้คุณได้รู้เพราะว่าเขารักคุณมากนะแล้วเขาก็แคร์ความรู้สึกของคุณแต่ตัวคุณเองบางครั้งคุณอาจจะทำไปโดยความสะใจนะด้วยความโมโหด้วยความสะใจที่ได้ระบายที่ได้พูดออกไปแต่มันไปกระทบความรู้สึกเขามากมันไปทำร้ายความรู้สึกเขามากๆเลยนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวคุณนะ ว่าและในความสัมพันธ์นี้ตัวคุณเป็นเช่นไร ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่9เหรียญ ได้ไพ่ควีนดาบ ควีนดาบเนี่ยเขาเรียกว่าชัดเจนนะคะชัดเจนแล้วบางทีควีนดาบเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของการแสดงออกระวังในเรื่องของคำพูดนะคุณเป็นคนที่บทถ้าจะไม่ยอมใครคุณไม่ยอมใครจริงๆเลยนะบทถ้าจะแรงคุณจะแรงมากด้วยนะ ในความสัมพันธ์เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระวังนิดนึงนะได้ไพ่8ถ้วยบางทีคุณก็คิดอยากจะตัดจบความสัมพันธ์กับเขานะคะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ดังใจเรานะเขาไม่ได้ดังใจเราเขาไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเขาไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการมันจึงทำให้คุณคิดอยากจะตัดจบความสัมพันธ์อยากจะถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้นะในขณะที่เขาน่ะค่อนข้างมีความรักมีความมั่นคงให้กับคุณนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเขาอยากให้คุณปรับปรุงอะไรนะคะปรับปรุงตัวเองในเรื่องใดแต่ว่าเขาไม่กล้าบอกคุณนะ The Emperor ตำแหน่งหน้าที่การงานเขามีความมั่นคงมากคนคนนี้ ได้ไพ่10ถ้วย ได้ไพ่7ดาบ แล้วก็ได้ไพ่ควีนถ้วยนะ อันนี้จะมีอยู่2ประเด็นนะคะสำหรับไพ่ ตรงนี้นะ ประเด็นแรกคือคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว นะแล้วเขาก็มามีใจให้กับคุณ นะมีใจให้กับคุณมารักคุณ นะคะ หรือถ้าเขาเป็นคนโสดถ้าเขายังไม่มีใคร ไพ่ตรงนี้ก็จะบอกว่าเขาอยากที่จะจริงจังกับคุณอยากที่จะลงเอยกับคุณอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณอยากที่จะให้คุณมาเป็นแม่ของลูกเขา นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ตรงนี้มันจะมีอยู่2กรณี คราวนี้เมื่อกี้เราตั้งคำถามกับไพ่อันนี้ว่า เขาอยากให้คุณปรับปรุงเรื่องใด แต่เขาไม่กล้าบอกคุณ ก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าในเรื่องของความหวาดระแวงในเรื่องของการคิดมากในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการแสดงออกที่เขาอยากจะบอกว่าหลายครั้งที่คุณอาจจะใช้คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกบั่นทอน นะคะบั่นทอนความรู้สึกเขานะเพียงแค่ว่าด้วยสถานะเขานะคะมันจึงทำให้เขาเรียกว่าเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจไม่ได้แสดงออกมาให้คุณได้รู้ ว่าคุณพูดอย่างเงี้ยเขาก็เสียใจนะแต่เขาก็ไม่ได้พูดออกมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวโดยที่เขาไม่กล้าบอกคุณก็คือเขาอยากจะให้คุณน่ะ ใจเย็นลงกว่านี้แล้วก็พยายามอย่าพูดอะไรที่เป็นการประชดประชันเขานะคะเป็นการพูดเหน็บแนมพูดประชดอย่างเงี้ยนะเขาฟังแล้วเขารู้สึกนะเขารู้สึกเพราะฉะนั้นถ้าคุณปรับปรุงตัวตรงนี้ได้มันก็คือจะดีสำหรับคุณและดีสำหรับเขาแล้วก็ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ด้วยจะได้ราบรื่นนะอันนี้ก็คือสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะสิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวแต่เขาไม่กล้าบอกคุณคือเรื่องใดนะ เรามาดูเรื่องความสัมพันธ์คุณกับเขาก่อนนะ โอ้ได้ไพ่เซนนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เขายอมคุณนะ ยอมศิโรราบให้คุณนะคะ ยอมคุณทุกอย่าง ยอมคุณแค่คนเดียว คนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่จะอ่อนข้อให้ใครง่ายๆนะแต่เขายอมให้กับคุณนะคะยอมศิโรราบให้กับคุณนะ คุณเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขาด้วย ได้ไพ่3ถ้วย ได้ไพ่6ดาบ แล้วก็ได้ไพ่5เหรียญนะ คนคนนี้ในชีวิตเขาที่ผ่านมาในเรื่องราวความรักเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อนนะแต่พอเขามาเจอคุณแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าคุณเอาอยู่นะคุณเอาอยู่ คุณทำให้คนคนนี้นะคะรักคุณได้อย่างหมดใจยอมคุณได้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเขานะเขาเป็นยังไงบ้างเขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณได้ไพ่6เหรียญนะเขาให้ความสำคัญกับคุณนะคะ เขาอยากดูแลคุณนะ ได้ไพ่10เหรียญขึ้นมาอีกว้าวเขาอยากจะแต่งงานกับคุณถ้าคุณกับเขายังไม่ได้แต่งงานกันนะเขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณนะอยากที่จะลงเอยกับคุณอยากที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ เพราะคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความพร้อมในเรื่องของฐานะทั้งหน้าการงานและในเรื่องของการเงินด้วยนะ ได้ไพ่สี่ดาบนะสถานการณ์ในตอนนี้นะเขาอาจจะติดขัดติดปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนะแค่เขารอเวลาให้เขาได้พร้อมนะคะแค่รอเวลาให้เขาได้พร้อมหรือช่วงนี้เขาอาจจะ มีความคิดมีปัญหาอะไรอยู่นะ เล็กๆน้อยๆของเขาเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆของเขานะที่เขากำลังเขาเรียกว่ากำลังแก้ไขอะไรของเขาอยู่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะถ้าถามว่าเขารู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างอย่างที่บอกนะเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะอยากจะมีครอบครัวที่มั่นคงกับคุณค่ะอยากจะมีคุณอยู่ในอนาคตของเขาด้วยนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วตัวคุณล่ะ ควีนไม้คุณก็มีความพร้อมด้วยเช่นกันนะ แต่คุณก็ยังมีความคิดมากอยู่ด้วยนะ มีความคิดมากมีความวิตกกังวล กลัวไปหมดนะคะ กลัวว่าเขาจะไม่จริงใจกลัวว่าเขาจะไม่จริงจังกลัวว่าเขาจะมีใครหรือเปล่านะ ได้ไพ่สองดาบ คุณยังไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่นะกับเขานะ หรือว่ายังไม่ค่อยเชื่อมั่นในคำพูดของเขามากนักนะคะ มันก็เลยทำให้คุณมีความวิตกกังวลมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วนะคะความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ ได้ไพ่ Justice ความชัดเจนความถูกต้อง ไพ่หนึ่งดาบ ได้ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่สวยมาก แล้วก็ให้พิเศษ แล้วก็ไพ่สี่เหรียญนะ โอเคความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะกับคนคนนี้จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนาไปสู่ในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวกัน นะการเริ่มต้นความสัมพันธ์การเริ่มต้นความรัก ที่ดี นะที่มีความมั่นคงค่ะ ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้อยากเสียเขาไปนะไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์นี้สะดุดหรือมีปัญหาตัวเขาเองเขาก็คาดหวังในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นกันต่างคนต่างคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์คุณกับเขานะมันมีเกณฑ์ที่จะได้ไปถึงในเรื่องของการสร้างอนาคตร่วมกันแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทำทุกอย่างถูกต้องตามประเพณีโดยเป็นการให้เกียรติคุณนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาอยากให้คุณปรับปรุงตัวเองในเรื่องใดแต่เขาไม่กล้าบอกคุณนะ ได้ไพ่ The World ไพ่ Magician อย่าหูเบานะคะเขาอยากจะบอกว่าอย่าหูเบาอย่าเที่ยวไปเชื่อใครง่ายๆนะคะพอหูเบาพอฟังใครมาเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้คุณเขาเรียกว่า มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นมีความทุกข์ใจเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหนักแน่นในความสัมพันธ์นี้เนาะอย่าไปหูเบาเชื่อใครง่ายๆนะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนกับคุณอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้นะเพียงแค่คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดมากแบบไม่ใช่คิดมากน้อยนะคิดมากไปเยอะเลยนะ เขาอยากให้คุณลดในเรื่องของความวิตกกังวลการคิดไปเองต่างๆนานา นะ ถ้าคุณตัดตรงนี้ออกไปได้คุณปรับปรุงตัวเองตรงนี้ได้นะ ถือว่าคุณจะมีความสุขเลยคือเขาอยากให้คุณมีความสุขและเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณคิดมาก คุณอาจจะเคยมีบาดแผลในอดีตมาก่อน นะเป็นความสัมพันธ์ที่ในอดีตคุณอาจจะจบความสัมพันธ์แบบไม่สวย นะมันก็เลยทำให้คุณ มีความไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆแล้วพอจะมีรักครั้งใหม่มันเหมือนว่าอดีตมันตามมาหลอนคุณนะทำให้คุณขาดความมั่นใจทำให้คุณคิดมากนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกคุณว่า อดีตของคุณมันจบไปแล้วปัจจุบันคุณได้เริ่มต้นใหม่กับเขาซึ่งเขาจะมีความมั่นคงและมีความจริงจังให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นจงเอาเรื่องอดีตออกไปจากปัจจุบันปัจจุบันคุณมีแค่เขานะ ก็ขอให้คุณได้สมหวังสมปรารถนาในความรักครั้งนี้นะคะอันนี้ก็คือสำหรับคนชาวกองที่3นะสิ่งที่เขาอยากให้คุณปรับปรุงตัว นะแต่เขาไม่กล้าบอกคุณก็คือเรื่องนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ